สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เลิกงานเมื่อวาน ผมก็ได้ขับรถจากตัวเมืองสมุทรสาคร มาจนถึงลานกางเต็นท์กระต่ายเมาท์เทนวิว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ใช้เวลาขับรถประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆ ก็มาถึง ระหว่างเดินทางก็เจอกับพายุฝนที่ตกหนักมากๆเลย กว่าจะมาถึงก็ปาเข้าไปสี่ทุ่มกว่าๆ ยังดีที่พี่เขายังรอรับ เพราะที่นี่งดใช้เสียงตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไป ถ้าพี่เขาดูอยู่ก็ขอกราบขอโทษพี่เขาด้วยนะครับ เกรงใจพี่เขามากๆเลย แต่พอตื่นเช้ามาบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ฝนนั้นมาตกทั้งวันนี่แหละ วันนี้เรามีแผนว่าจะลงไปเที่ยวน้ำตกที่อยู่แถวนี้สักหน่อย สรุปว่าวันนี้คงไม่ได้ไป
เตรียมของกินก่อนค่ะ หิว
ตอนนี้กินก่อนนะคะ
หิวแต่เช้า
เราจะนอน ดูนี่หรือว่าลงไปข้างล่างครับ
ถ้าลงไปได้ก็อยากลง
ดูฝนก่อนค่ะคุณ
ดูสภาพอากาศครับ
พี่มีรองเท้าให้ใส่ไหม เอาก็ได้อยู่ที่เก็บ
อ่ะ
ร้านนี้แนะนำ กุ้งสด แม่ค้าไม่จกตา สดมาก ตามจริงจะไปซื้อกุ้งแม่น้ำแหละแต่มันไม่มี เพราะว่ามันเป็นวันหยุดแพแบบไอ้นี่มากเลย
เออถ้าดีดกีตาร์เป็นนะ ตั้งใจ
เรียบร้อย
ถือกล้องนี้ด้วย
นี่นี่ กินเลยไหมคะ กินเลยไหมคะนี่นี่ค่ะ
หนูอะลงไปข้างล่างมาเขาทำไอ้นี่นะ ทำเป็นของตัวเองอะเนี่ยแบบเนี้ยแล้วเขาก็ทำกับข้าวนั่งกิน แต่ละรูปนี่นะอ้วนทั้งนั้นเลย ดู ทำไมหนูไม่เข้าใจว่าตอนมาเที่ยวทำไมหน้ามันกลมหรือว่าเราอ้วนขึ้น
หนูน่าจะอ้วนขึ้นและน้ำหนักขึ้นนะคะ
หรือ เออพี่หนูจะสี่สิบเก้าแล้วนะ
ในเมื่อฝนตกทั้งวันแบบนี้ เราก็เลยหาที่ลงหลักปักฐานเอาซะเลย โชคดีที่พี่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้กางเต็นท์ใกล้ๆกับกระท่อม เผื่อเวลาฝนตกจะได้มีที่พักผ่อนทำกับข้าวกินกัน และเวลาทั้งวันของเราก็หมดไปกับการทำกับข้าวกินกันตั้งแต่เช้ายันเย็น
โตเร็วแล้ว
แต่ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ไม่สามารถทำให้บรรยากาศที่สวยงามของลานกางเต็นท์กระต่ายเมาท์เทนวิวหายไปเลย ตรงกันข้ามเรากลับได้เห็นวิวที่สวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะฝนที่ตกทั้งวันทำให้เกิดหมอกทับซ้อนกับยอดภูเขา มองดูสลับซับซ้อนกันอย่างสวยงามมากๆเลยครับ พอช่วงเวลาประมาณสามโมงกว่าๆฝนก็เริ่มหยุด เราจึงย้ายที่กันไปนั่งที่หลังเต็นท์ ตอนนี้แหละครับ สัมผัสได้เลยถึงการมาแคมปิ้งจริงๆ
หนูถ่ายจะร้อยรูปแล้วพี่กั๊ก
เอ้ยสวยว่ะ
มุมเดียว
แสงตอนนี้สวยว่ะ
เฮ้ย
ไม่สามารถยืนข้างๆแล้ว
โอ้แสงสวยมากเลย
สวยสวยค่ะ
เปียกปะเนี่ยพื้นเปียกปะเนี่ย
อับแสงหนู
แห้งแล้ว
นั่งไปเถอะเดี๋ยวก็อาบน้ำ
ข้างไหน เธอจะนั่งเก้าอี้แต่น้อยไหม
ทำไมห่างไกลกันเหลือเกิน
พอตื่นเช้ามาอีกวันก็รู้สึกเสียดายว่าจะต้องกลับไปทำงานแล้ว เพราะวันนี้อากาศดีมากๆเลย มีแดดส่องเบาๆ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง นึกในใจทำไมบรรยากาศมันจะมาดีเอาตอนที่เรากำลังจะกลับกันนะ คิดแล้วก็ได้แต่เสียดาย ก่อนจะกลับเราขอเก็บภาพกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ